สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาชมเหรียญ แจกทานบารมี เก้าสิบเก้า ของหลวงปู่แผ้ว ปวโรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่า ส่วนในวันนี้นะครับที่ผมนำมาให้ชมนะครับ ก็จะเป็น เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงเช่นเคยนะครับ ที่ได้มาก็จะเป็น สีผิวนะครับ จะออกเป็นน้ำทองนะครับ ผิวลูกน้ำทองนะครับ อ่า ดูสวยสดงดงามนะครับ ประมาณนี้ ขออนุญาตไม่แกะซีลนะครับ เหรียญจริงสวยมากนะครับ เหรียญจริงนี่ สวยงามมากๆนะครับ ด้านหลังนะครับ อ่า ชมอีกเหรียญนะครับ ความสวยพอกันนะครับ สองเหรียญ จมูกสวยๆเลยนะครับ แววตากลมนะครับ ริมฝีปากสวยงามมากนะครับ ถือว่าแกะบล็อกได้งดงามเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ ปัจจุบันนะครับ มีการเช่าหากันนะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ สำหรับเหรียญ แจกทานบารมี เก้าสิบเก้า นะครับ ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับ ของสีผิวนะครับ อ่า เป็นเหรียญที่ สร้างน้อยนะครับ ถือว่าสร้างน้อยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เนื้อทองแดง ผิวรุ้งนะครับ มีการจัดสร้างทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ถือว่าสร้างน้อยมากนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ อ่า ผมมีมาสององค์นะครับ ได้มาสององค์ นะครับ สององค์นี้ผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ อ่า ราคาขึ้นอยู่กับความสวยนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับความสวยเลยสำหรับ เหรียญแจกทานบารมี เก้าสิบเก้า นะครับ นำไปเลี่ยมนะครับ สวยงามเลยนะครับ เลี่ยมเงินเลี่ยมทองนะครับ ดู ขึ้นเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ อ่า มีกล่องเดิมนะครับ กล่องเดิม สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ